สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงนรไฮดา Reflection สัปดาห์ที่ 5 ของวิชาทักษะศตวรรษในที่ 21 เจอกับนุชไฮดาคนดีคนเดิมคนนี้ แล้วมาติดตามกันว่าวันนี้นุชไฮดาจะมา Reflection อะไรบ้างรวมไปถึงมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมไหม ถ้าพร้อมไปแล้วไปดูกันเลย กิจกรรมแรกที่เราได้ทำในวันนี้ก็คือเปิดกล้องแคปภาพหน้าจอส่งใน classroom ก่อน 9:05 น.หลังจากนั้นบอกความพร้อมในการเรียนในวันนี้ หลังจากบอกความพร้อมอาจารย์ให้เราแนะนำตัวแบบนางงาม เช่น 016 ดานรไทดามะลีมิงนราธิวาสค่ะ หลังจากนั้นอาจารย์เปิดเพลงให้เราฟังบอกความรู้สึกที่เราได้ฟังจากเพลงนี้แล้วก็บอก keyword เกี่ยวกับเพลง หลังจากนั้นก็บอกว่าเพลงนี้เล่นจากประเทศอะไรแล้วก็มีภาษาอะไรบ้างค่ะ หลังจากเราฟังเพลงเสร็จปุ๊บอาจารย์ก็จะเข้าสู่ช่วง reflection จากงานที่เราทำว่าเราได้ทำอะไรบ้างว่าเรารู้สึกยังไงทำกี่ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ค่ะ หลังจาก reflection เสร็จปุ๊บอาจารย์ก็จะแบ่งเราเข้ากลุ่มย่อยกับกลุ่มต่างๆที่ไม่ใช่กลุ่มเรามาร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้ที่เราได้ทำกิจกรรมในสัปดาห์ที่แล้วค่ะ หลังจากนั้นตรงไหนที่ไม่เข้าใจก็ไปบอกอาจารย์ในกลุ่มใหญ่ค่ะ อาจารย์ก็จะอธิบายเนื้อหาใน ความรู้สึกที่ได้เรียนในวันนี้รู้สึกว่าโอเคมากๆเลยค่ะ การที่เราได้ฟังเพลงหลับตาฟังเพลงนี้ก็คือทำให้เราแบบผ่อนคลายมากขึ้น แล้วก็ ใน keyword ของแต่ละเพลงก็ทำให้เราได้รู้ว่าเพลงในแต่ละเพลงก็มีความหมายของมันที่จะสื่อถึงคนถึงเราความรู้สึกอะไรประมาณนี้ค่ะ ในช่วงที่เรา reflection กับกลุ่มเพื่อนก็ทำให้แบบว่ากลุ่มเพื่อนเข้าใจเนื้อหาอันนี้เราไม่เข้าใจเราก็จะได้ถามเพื่อน ถ้าไหนกลุ่มเพื่อนกับเราไม่เข้าใจพร้อมกันแล้วก็จะแบบไปบอกอาจารย์ อาจารย์จะได้มาสอนในคาบหน้ารู้สึกว่าแบบนี้ดีมากๆเลยค่ะ ได้แง่คิดจากการที่อาจารย์ให้เรา reflection สัปดาห์ที่แล้วในการทำงานกลุ่มว่ารู้สึกอย่างไร ทำงานเป็นอย่างไรบ้าง มีอุปสรรคอะไรบ้าง ในตรงนี้ได้แง่คิดว่าถ้าเราได้ทำงานแล้วเรามา reflection เราก็จะได้เห็นข้อบกพร่องของตัวเอง จากที่ได้เรียนในวันนี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันและการทำงานได้ในเรื่องที่อาจารย์ให้บอกเกี่ยวกับ keyword ของเพลงว่าเพลงนี้แบบมี keyword อะไร เช่นในเรื่องของต้นไม้ที่อาจารย์ได้บอกก็คือ ถ้าต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดอาจจะเป็นต้นไทรหรือต้นอื่น แต่ว่าในราชภัฏสงขลาก็จะเป็นต้นไม้ของราชภัฏก็คือเราอยู่ในราชภัฏแล้วก็ต้องอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขไม่มีปัญหากันต้องช่วยเหลือกันในประเทศไทยก็คือต้นไม้ประเทศไทยใหญ่สุดแล้วก็ต้องอยู่แบบรักกันส่วนครูก็ต้องเป็นต้นไม้ให้กับนักเรียน ต้องคอยช่วยเหลือนักเรียนชี้แนะนักเรียนค่ะ ก็คือคิดว่าเอาความคิดนี้มาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันและการทำงานได้ค่ะ สำหรับปัจจัยที่ส่งเสริมการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ขอยกให้กับ reflection กับกลุ่มอื่น ในห้องย่อยทำให้เราได้รู้ว่าในแต่ละกลุ่มก็มีการทำงานที่รูปแบบต่างกันเนื้อหาก็ เนื้อหาเดียวกันที่สรุปแต่สรุปก็ต่างกัน แต่ละคนก็มีแนวคิดที่ต่างกันพอมาแลกเปลี่ยนกันรู้สึกว่าอ๋อ ของเพื่อนเป็นแบบนี้ของเราแบบนี้แล้วมาแลกเปลี่ยนกันตรงไหนที่เพื่อนกับเราไม่เข้าใจก็ค่อยไปบอกอาจารย์รู้สึกว่าตรงนี้เป็นปัจจัยที่ส่งเสริมการเรียนรู้มากค่ะ สำหรับอุปสรรคในการเรียนรู้ในวันนี้ไม่มีค่ะ เพราะว่าตอนนี้ตัวเองอยู่หอใช้ไวไฟในการเรียน แต่ถ้าช่วงไหนที่ไฟดับอาจจะมีปัญหา เพราะว่าเข้าเรียนไม่ได้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับวันนี้ขอจบการ reflection เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
For real, for real, so
Maybe I give up anything to travel inside your mind. Maybe I fall.